ไปดูไฮไลท์เกมฟุตบอล M150 แชมเปี้ยนชิพนะครับที่เขาพอสเตเดียมคู่ระหว่างชัยนาทฮอร์นบิลนะครับทีมอันดับที่ 15 พบกับเกษตรศาสตร์ FC ทีมอันดับที่ 14 นะครับ เกมแรกๆที่เจอกันมานี่เป็น เกษตรศาสตร์นะครับเอาชนะมาได้4-2 ครับ เปิดเกมครึ่งแรกมานะครับเป็นทางฝั่งของชัยนาทฮอร์นบิลเจ้าถิ่นได้ออกสตาร์ทเกมก่อนนะครับ ทีมเยือนนี้มีโค้ชโย่งวรุษศรีมาคะคุมทัพ บอลยาวๆตรงนี้ของชัยนาท ได้โอกาสลุ้นก่อนเลยครับ เป็นภูมิพัฒน์ ขันธเนศยิงลูกนี้ก็ไปตรงตัวบัญชายิ้มช้อยครับ ดูครับจังหวะโยกขวาให้เข้าซ้ายจบแต่ว่า บอลไปตรงตัวบัญชายิ้มช้อยนะครับ ดูครับ เกี่ยวซ้ายเข้าขวาแล้ว ได้เข้าซ้ายอีกทีหนึ่งครับ เกษตรศาสตร์เองก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับจากโอม็อกบาร์ครับ เป็นเซฟของปฐมทัศน์สุดประเสริฐ บอลคอสมาจากด้านกราบขวานะครับแล้วโอม็อกบาร์พักอกแล้วจบด้วยการยิงครับลูกนี้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวะของเกษตรนะครับที่มีโอกาสเปิดเกมเข้าใส่ชัยนาทฮอร์นบิลเจ้าถิ่นนะครับ ธนกรเปิดโค้งมาตรงนี้ โดนอ่านไว้ได้ดีเหมือนกันนะครับ มาริอุสโตโต้ ให้มาถึงตรงนี้วนของพลกรก็ยิงไปติดเซฟ ปฐมทัศน์เนี่ยอ่านดีนะครับแล้วพลกรเองก็ยิงไม่เต็มด้วยครับ ดูครับเหลี่ยมแล้วนะครับในแง่ของมาริอุสโตโต้ พลกรก็ยิงไปติดเซฟปฐมทัศน์ แต่มุมของเกษตรศาสตร์ลูกนี้ครับแล้ว โดดบางๆของอานนท์สมกรก็ ไปเข้ามือปฐมทัศน์สุดประเสริฐ ดูครับ ไป โดนเก๊กคูล่าด้วยครับจังหวะนี้ครับ ชัยนาทมีโอกาสจากธนายุทธยิงก็บดกันไปครับลูกยิงของธนายุทธจิตบุตร เกี่ยวนี้ได้สวยแล้วครับแต่ว่าจังหวะจบบอลมันเบาไปหน่อย แต่มุมของชัยนาทโดยจตุภูมินะครับแต่ว่าจังหวะขึ้นมงไปตรงตัวบัญชายิ้มช้อยครับ วันนี้บ่งเป็นอภิโชคศรีละวงศ์นะครับ ได้เทคเดี่ยวๆเหมือนกันนะครับอภิโชค สำรองที่ถูกเปลี่ยนลงมาครับ เกตฮูล่าได้ซัดต่อก็ไม่ตรงกรอบอีกครับลูกนี้โดนไม่เต็มเท่าไหร่ครับ จากลูกทุ่มของเวลตันพิโอรี่ ดูครับวาดขวาตรงนี้เนี่ย กะซัดเต็มข้อเลยครับ เหลาวุฒิสิงห์กระเป๋าจบเกมนะครับชัยนาทฮอร์นบิลเปิดบ้านเสมอกับเกษตรศาสตร์ FC ไป 0-0 ครับแบ่งกันไปทีมละ1แต้มครับ